สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม Tee Pattaya นะฮะเข้ามาแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์นะฮะอย่าลืมกดแชร์นะฮะที่สำคัญนะฮะอย่าลืมกดติดตามด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปฮะเวลาผมได้รถสวยๆถูกๆฮะ ราคาดีๆสภาพแบบเอาไปทำงานเอาไปทำกำไรกันได้นะฮะ สำหรับคนที่กำลังหารถนะฮะวันนี้ผมได้รถมาหลายคันนะฮะรถใหม่ๆนะครับอ่าใครที่กำลังหารถอเนกประสงค์อยู่นะฮะนี่คันนี้เลยนะครับคันนี้อ่า เอ พี วี คันนี้นะฮะเป็นรถที่สภาพสวยมากเลยนะฮะคันนี้นะ อ่าสภาพสวยมากคันนี้นะฮะสภาพพร้อมใช้ด้วยฮะคันนี้ คันนี้เป็นรถของญี่ปุ่นนะฮะพอดีอ่าญี่ปุ่นเขาขายรถเพื่อที่จะกลับ ไปบ้านเขานะกลับไปต่างประเทศฮะวันนี้ก็เลยได้เหมาะเลยสำหรับคนที่หารถรุ่นนี้อยู่นะฮะ เอ พี วี ตัวนี้อยู่ฮะตัวนี้ปี สองพันห้า นะฮะจด สองพันหก นะฮะภาษี หกสิบหก นะ อ่าภาษีเต็มเลยนะครับสภาพพร้อมใช้อ่ะมีริ้วรอยนิดหน่อยนะฮะขายตามสภาพจริงนะฮะคันนี้นะฮะอ่าถ้าพูดถึงนะฮะ รุ่นนี้ผมเคยขายไปครั้งหนึ่งนะฮะเออแต่ว่าสภาพอันนี้สวยกว่านะอ่าเดี๋ยวผมจะปั่นราคาให้แบบถูกๆไปเลยนะฮะสำหรับคนที่เอาไปใช้งานนะฮะวันนี้นะฮะผมให้ไปเลยอยู่ที่ หนึ่งแสน หกหมื่นเก้าพัน บาทฮะถ้าเกิดว่าใครที่กำลังหาอยู่นะฮะนี่เบอร์โทรผมทิ้งไว้ข้างล่างนะเดี๋ยววันนี้นะฮะทุกคนฮะผมจะพาทุกคนไปดูหลายคันเลยเพราะวันมีรถเข้ามาหลายคันเลยฮะวันนี้ขอขายของก่อนนะฮะอ้าวมาดูคันนี้เลยใครที่กำลังหาตัวนี้อยู่นะฮะนี่ รถคล้ายๆถ้าเกิดเปรียบเทียบพวกแบบแบรนด์หลักๆเนี่ยหลายแสนนะ แต่วันนี้ผมให้ไปเลยราคาแบบว่าถูกมากนะฮะนี่นิสสันจุ๊บนะฮะถ้าเกิดว่าใครที่เป็น เอฟ ซี นิสสันจุ๊บนะฮะ ผมบอกเลยว่าอย่าพลาดเลยคันนี้นะฮะ คันนี้รถสวยเดิมมากครับแล้วได้แล้วปะได้สีขาวด้วยฮะคันนี้นะฮะอ่า เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าคันนี้อ่าเป็นยังไงบ้างครับคันนี้นะฮะรุ่นนี้นะฮะคันนี้ปี สองพันสิบสี่จุดสิบห้า นะ เป็นรถสภาพสวยมาก ยางเยิงสวยเลยมีแค่สติ๊กเกอร์ตัวนี้ฮะจะซีดๆนิดหนึ่งนะฮะแต่ว่าเราสามารถที่จะเอาออกได้นะฮะอ่าได้สีขาวด้วยนะฮะคันนี้รถเดิมไม่เคยติดแก๊สมาก่อนฮะ วันนี้ผมจะหั่นราคาให้แบบเบาๆถูกๆสำหรับคนที่เป็นพ่อค้ารถยนต์มือสองฮะแม่ค้ารถยนต์มือสองฮะที่เอาไปทำกำไรต่อนะฮะคันนี้ผมบอกเลยนะฮะ อ่ายังไงก็มีกำไรฮะคันนี้นะฮะอ่า ผมตัดให้ เอฟ ซี ด้วยนะครับใครที่ติดตามผมอยู่นะฮะคันนี้ผมให้ไปเลยนะครับถ้าพูดถึงหน้าเต็นท์นะฮะหน้าเต็นท์คันนี้นะฮะขายอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทฮะ แต่วันนี้ not sale นะครับ วันนี้ วันนี้เอาไปที่ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทฮะ สภาพแบบนี้นะฮะ แล้วรถได้สีขาวด้วยฮะ สภาพเดิมไม่เคยแก๊สนะฮะ อ่า เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทีนะฮะว่ารถคันนี้สภาพยังไงบ้างครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวขับให้ด้วยนะฮะ อ่า มาดูคันนี้ต่อเลยฮะ คันนี้ก็เหมือนกันฮะ คันนี้ผมเพิ่งได้มาใหม่นะ ใครที่กำลังหา Vios อยู่ฮะ คันนี้นะฮะ ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ปี สองพันสิบเอ็ด นะฮะ ได้สีขาวนะครับ อ่า รุ่นของเขาคือเป็น ที อาร์ ดี นะฮะ ตัวนี้ได้ ที อาร์ ดี นะฮะ ก็จะมีริ้วรอยสักนิดหนึ่งนะฮะ ก็ขายตามสภาพเหมือนกันนะฮะ วันนี้ก็ เอ่อ ไม่มีการจัดไฟแนนซ์นะฮะ เพราะว่าเราขายเร็วครับ ใครมาก่อนได้ก่อนฮะ ใครเห็นก่อนได้ก่อนฮะ ใครโทรมาก่อน มัดจำก่อนได้ก่อนนะฮะ ขายตามสภาพ คันนี้สามารถที่จะเอาไปทำกำไรได้นะ ถ้าพูดถึงเก็บงานที่สวยนะ ผมจะบอกให้นะ ตัวนี้นะขายอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ อืม ได้ปี สิบเอ็ด นะ แต่วันนี้ขายตามสภาพนะ ไม่เก็บงานฮะ สภาพพูดถึงฮะ รวมๆก็ถือว่าโอเคนะฮะ สภาพยางถือว่าได้ยางใหม่นะ อ่า ก็จะมีริ้วรอยสักนิดหนึ่งนะฮะ รถไม่เคยติดแก๊สเหมือนกันนะฮะ คันนี้ก็จะมีตรงนี้นะครับ มีกระจกตรงนี้ที่มันหลุดหายไปนะครับ นี่ แต่เราสามารถสั่งได้ฮะ เพราะอะไรมันก็อยู่ประมาณพันกว่าบาทนะครับ ตัวนี้นะฮะ อ่ะ วันนี้ผมจะหั่นราคาให้ถูกๆเลย วันนี้ เอาไปที่ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะฮะ ถูกมากนะฮะ คันนี้นะฮะ ได้สีขาวด้วย อ่ะ ใครที่ติดตามครั้งที่แล้ว เอ่อ นิสสันเทียน่าตัวนี้นะฮะ คันนี้ มี เอฟ ซี พัทยาเขาบอกว่าพี่ขอจองนะฮะ คันนี้นะ ก็ติดจองอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่ามีอะไรเคลือบหน้ายังไง หรือว่าเขาเปลี่ยนใจยังไงฮะ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ทุกคนได้ชมอีกทีนะฮะ อ่ะ มาดูคันนี้ต่อดีกว่านะฮะ คันนี้จอดนานๆนะฮะ เพราะว่ารถผมใช้เองนะฮะ คันนี้ก็ยังไม่ได้ขาย ตอนนี้ก็น่าจะสตาร์ทไม่ติดแล้วนะครับ เพราะว่า แบตเตอรี่หมดนะฮะ จอดไว้นาน ไม่ได้เอาไปใช้เลย นี่ มีคันนี้อีกคันหนึ่งฮะ อ่า เอ พี วี คันนี้อีกคันหนึ่งฮะ ครั้งที่แล้วผมก็รีวิวไปนะฮะ แต่ว่าผมยังไม่ได้อัปเดตให้ทุกคนได้ชมเลย เวลามีน้อยนะครับ อ่า วันนี้ผมจะมาปรับราคาให้ทุกคนนะฮะว่าใครที่กำลังหาอยู่ เดี๋ยวผมปรับราคาให้เลย ครั้งที่แล้วผมรีวิวไปที่เท่าไหร่ ครั้งที่แล้วผมรีวิวที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะ เป็นเงินสดนะฮะ เพราะว่ารถจัดไฟแนนซ์ไม่ได้ เพราะปีมันต่ำนะ อ่า ปี สองพันห้า นะตัวนี้นะฮะ อ่ะ วันนี้ผมหั่นราคาให้ ปรับราคาลงเท่ากับคันนู้นเลย เอาไปที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทฮะ ถ้าเกิดว่าใครชอบยังไง เดี๋ยวผมอัปเดตให้อีกทีนะฮะ เดี๋ยวผมรีวิวให้อีกทีนะฮะ รายละเอียด เดี๋ยวผมจะลองขับให้นะครับ อ่ะ มาดูคันนี้ก่อนฮะ นี่ ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังหารถกระบะอยู่นะครับ นี่ รถกระบะคันนี้เป็น Highlander ปี สองพันหก ตัวสูงนะครับ สภาพคือพร้อมใช้รถเดิมไม่เคยโดนชนฮะ แต่อาจจะมีริ้วรอยสักนิดหนึ่งนะฮะ วันนี้ผมจะมาปรับราคาให้ทุกคน เอาราคาพ่อค้าไปเลยนะครับนี่ปกติแล้วคันนี้นะฮะรุ่นนี้เลยนะครับรุ่นนี้ถ้าเกิดว่าขายหน้าเต็นท์นะครับขายอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ แต่วันนี้ผมขายอยู่ที่ถูกมากนี่ผมตั้งหน้าเต็นท์กันนะฮะตั้งอยู่ข้างหน้าจอดอยู่ข้างหน้ากันนะครับผมขายอยู่ที่สองหกนะ สองแสนหกหมื่น นะครับ แต่วันนี้นะฮะวันนี้เคาะไปเลยฮะเคาะแล้วขายไปเลยครับในราคาต้นทุนที่ค่อนข้างจะถูกนะฮะใครที่เป็นพ่อค้ารถยนต์มือสองฮะสามารถที่จะเอาไปทำกำไรได้นะคันนี้เอาไปที่ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะฮะถือว่าราคาย่อมๆนะฮะสภาพพร้อมใช้ฮะยางก็คือไม่ต้องเปลี่ยนนะ ยางพร้อมใช้และมีบันไดนะฮะค่อนข้างจะสวยนะครับอ่า วันนี้ อย่างที่ผมบอกนะครับ ทุกอย่างต้องมีอะไรที่มันถูกๆกว่านี้ครับ เรามาดูรถราคาหลักหมื่นนะครับนี่คันนี้เลยนะครับรถราคาหลักหมื่นคันนี้นะฮะ นิสสันซันนี่ซาลูนฮะถ้าเกิดว่าใครที่กำลังหาอยู่นะครับคันนี้ผมบอกเลยนะฮะว่ารถหลักหมื่นนะครับ รถขับได้ ขี่ได้ แอร์เย็นผมลองมาแล้วนะฮะแต่ว่ารถจะมีริ้วรอยสักนิดหนึ่งนะฮะรถมีริ้วรอยหน่อยนะครับแต่ว่า ตัวนี้ได้แม็กนะฮะ พูดถึงนะฮะพูดถึงรถคันนี้รุ่นนี้นะฮะถ้าเกิดว่า ใครที่หาได้นะผมถือว่าสุดยอดนะฮะถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะหารถสภาพพร้อมใช้ได้นะเพราะว่าปกติรุ่นนี้มันมันเก่ามากนะครับส่วนมากหลังคามันจะไปก่อนนะฮะหลังคาจะผุก่อนรุ่นนี้นะฮะหลังคาจะผุเลยนะฮะตัวนี้ถ้าพูดถึงถ้าผมจำไม่ผิดนะมันจะเป็นตัวสุดท้ายนะครับ มันจะเป็นตัวสุดท้ายของนิสสันซันนี่ซาลูนปี สองพันฮะมันจะมีเอ่อถ้าเป็นปี สองพันหนึ่ง ก็จะจะเปลี่ยนเป็นโฉมเป็นนิสสันซันนี่นีโอฮะ วันนี้ถ้าเกิดว่าใครที่มีเงินหลักหมื่นฮะนี่ผมบอกเลยนะว่า นี่ ขายแม็กอยู่ตรงนี้นะฮะขายแม็กอยู่ตรงนี้นะฮะ วันนี้ผมขายอยู่ที่ห้าหมื่นห้าพันบาทถ้าว่าเกิดใครที่บอกว่าเอ้ยเงินไม่พออะพี่เต้เงินไม่พอห้าหมื่นห้าหมื่นห้าพันเงินไม่พอ คุณมีเงินเท่าไหร่ ทักมาคุยกันฮะถ้าเกิดว่าผมขายได้ผมขายนะนะครับก็แบ่งๆกันเอาไปใช้นะสภาพก็ถือว่าโอเคฮะขายตามสภาพฮะคันนี้ผมลองขับมาแล้วฮะเครื่องดีครับเครื่องโอเคพอได้ เกียร์ดีฮะช่วงล่างดีฮะ แล้วที่สำคัญครับซื้อรถ แอร์ต้องเย็นครับถ้าเกิดแอร์ไม่เย็นอ่ะโหลำบากมากนะครับอ่าคันนี้ก็ขายตามสภาพกันนะฮะภาษีเดี๋ยวผมดูภาษีให้ ภาษีอยู่ที่สิบสามกรกฎาคมนะหกห้านะครับอ่าคันนี้นะฮะ โอเคครับผมทุกคนครับถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคันไหนรุ่นไหนนะฮะทักทายมาเบอร์โทรผมทิ้งไว้ข้างล่างนะถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้ได้รายละเอียดเพิ่มก็ทักมานะครับอ่าผมจะผมจะส่งลงส่งรูปให้นะฮะโอเคครับผมทุกคนครับถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อติดตามคลิปต่อไปฮะขอบคุณครับสวัสดีครับ